วันก่อนผมต้องการที่จะทำคลิปโดยมีข้อมูลของค่าย Stallion เป็นส่วนหนึ่งของคลิปนั้น และพอผมเปิดเข้ามาในหน้าเว็บ มันมีอะไรแปลกๆ และพอผมกดเข้าไปเท่านั้นแหละ Stallion Percheron สี่ห้าศูนย์ ม้าศึกจากค่าย Stallion ที่ได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในค่าย โดย Stallion ให้คำอธิบายว่า Percheron เป็นมอเตอร์ไซค์แนวไลฟ์สไตล์ที่คัดสรรด้วยความหลงใหลโดยทางค่ายของ Stallion เอง การออกแบบโครงสร้างที่แข็งแรงพร้อมกลิ่นอายของความคลาสสิกที่จะพาคุณย้อนรอยกลับไปสู่เครื่องเล่นเก่าๆ Percheron คือชื่อของม้าศึกที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยชัยชนะและความมั่นใจ โดย Percheron จะได้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สี่ร้อยสี่สิบห้า ซีซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ มี ห้า เกียร์ ลูกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ เก้าสิบคูณเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสาม ลิตร ระบบกันสะเทือน ด้านหน้าเป็น Upside Down ด้านหลังเป็น Swing Arm บวกโช้คคู่ ล้อหน้า หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ล้อหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ระบบเบรกหน้าดิสคู่หลังดิสเดี่ยวทั้งสองเป็น เอ บี เอส ด้านมิติตัวรถ กว้าง แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ยาว สองพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Ground Clearance อยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม มี ห้า สีให้เลือกได้แก่ สีส้มเขียว ดำเทา ส้มดำ ดำส้ม และส้มขาว ดีไซน์ตัวรถมีความทันสมัยมากกว่ารุ่นอื่นๆ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลม มาตรวัดความเร็วคู่ทรงกลม และกระเป๋าทางด้านข้างตัวรถ ด้านราคา ณ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผย แต่จากการคาดการณ์ของผมแล้วน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ถ้ามากกว่านี้จะมีความเสี่ยงมากที่จะโดนค่ายอื่นแซงหน้าไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้เปิดราคามาเร็วๆ จะได้ไปสู้กับค่ายรถที่มาจากอินเดีย หรืออิตาลีหรือญี่ปุ่นให้ได้โดยเร็ว ก็จบไปแล้วนะครับกับ Stallion Percheron สี่ห้าศูนย์ ถ้าข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ